รุ่นนี้นะครับรุ่นนี้นะเขาบอกว่าทีเด็ดภูธรตัวจริงเสียงจริงนะครับ นะก็มีเนื้อตะกรุดทองคำแท้ นะบอกได้คำเดียวไม่ควรพลาดนะครับพระขุนแผนบันดาลทรัพย์รุ่นแรกนะขุนแผนบันดาลทรัพย์รุ่นแรก นะหลวงพ่อรุ่งระวี สิรินธโรพระเกจิอาจารย์ชื่อดังสวนธรรมสิรินธรารามอยู่ที่อำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเป็นพิมพ์พระขุนแผนที่ออกแบบได้อย่างสวยงามพิมพ์ทรงอ่อนช้อยแต่แฝงด้วยพุทธศิลป์ที่งดงาม นะวาระการจัดสร้างเป็นรุ่นแรกของสวนธรรม สิรินธรารามนะครับสวนธรรมที่หลวงพ่อรุ่งท่านตั้งใจและกำลังเริ่มก่อสร้างอยู่ขณะนี้ แล้วก็จะเป็นพระขุนแผนอีกรุ่นหนึ่งที่ท่านตั้งใจจัดสร้างขึ้นเพื่อหาปัจจัยมาเป็นค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างต่างๆที่กำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้ นะพระขุนแผนเขาเป็นพิมพ์นี้ครับนะสวยทีเดียวนะขุนแผนเป็นพิมพ์นี้นะครับ นะใครสนใจก็สั่งจองเห็นถามทางศูนย์พระเครื่องเอกคัมภีร์เข้ามาด้วยนะสำหรับรุ่นนี้นะครับนี่ฮะเปิดจองอยู่นะครับนี่ฮะ รุ่นนี้ นะถ้ามาดูเนื้อเขียวอันนี้เนื้อเขียวนะครับแม่ นะสวย นะสวย นะครับนี่เนื้อดำนะเนื้อดำนะครับ ดำปัดทอง ส่วนรายละเอียดเขานะมีนะรายละเอียดนะครับเนี่ยฮะ นะรายละเอียด นะ ก็เป็นขุนแผนนะครับเป็นพระขุนแผนบันดาลทรัพย์รุ่นแรก พระอาจารย์ลุ่งหรือหลวงพ่อ ลุ่งสิรินทโลนะครับหลวงพ่อลุ่ง นะหลวงพ่อลุ่งสิรินทโล นะ หลวงพ่อลุ่งสิรินทโลนะครับนะ เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดในเรื่องของ นะประวัติของหลวงพ่อรุ่งหน่อยนะครับนะหลวงพ่อรุ่งสิรินทโลนะครับ นะหลวงพ่อรุ่ง นะหลวงพ่อรุ่งสิรินทโลวัดเขมารามพระเกจิดังเมืองอำนาจเจริญน้ำมนต์เข้มขลังป่าผีกระเจิงนะครับอันนี้นะครับ นะ เป็นที่มาของความเข้มขลังของหลวงพ่อรุ่งนะครับพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งอีสานกลางนะครับพระอธิการรุ่งระวีสิรินทโลหรือหลวงพ่อรุ่งเจ้าอาวาสวัดเขมารามอยู่ที่ตำบลไม้ กร อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญฮะชื่อเสียงของท่านกำลังมาแรงในหมู่ลูกศิษย์ลูกหาทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติโดยเฉพาะเรื่องปราบผีครับขจัดปัดเป่าคุณไสยมนต์ดำลูกศิษย์ นะชาวบ้านแห่นาอาบน้ำมนต์เพียบเลยนะครับท่านเกิดในสกุลดาโรจน์นะเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 5 พฤศจิกายน พ.ศ. 2514 ที่บ้านเลขที่ 102 หมู่ที่ 5 ตำบลพนา อำเภอพนา ปัจจุบันแยกเป็น นะอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญฮะ บิดาชื่อบุญมามารดาชื่อนางจอมศรีท่านเป็นลูกหรือเป็นบุตรคนโตในจำนวนพี่น้องทั้งหมด 5 คน ครอบครัวประกอบอาชีพทำนานะครับ ในวัยเด็กเนี่ยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงชอบเข้าวัดทำบุญโดยจะไปกับคุณตาคุณยายทุกวัน รวมทั้งชอบศึกษาทางไสยศาสตร์สิ่งลี้ลับ เลขยันต์ต่างๆโดยได้รับการศึกษาจากโรงเรียนพนาศึกษา จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 แล้วหยุดเรียนเพราะครอบครัวยากจน เมื่ออายุ 21 ปีได้เป็นทหารเกณฑ์ที่กองบิน 21 จังหวัดอุบลราชธานีรุ่นที่พ.ศ. 2535 รุ่นที่ 2 ทหารผ่านศึกชั้น 4 ต่อมาได้อุปสมบทเมื่อวันที่ 10 มีนาคม พ.ศ. 2538 ณ พัทธสีมาวัดปัจฉิมวัน อยู่ที่ตำบลพะเหลา อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีพระครูพินิจพนารักษ์หรือ หลวงพ่อรินโชติทินโนอดีตเจ้าคณะอำเภอพนาวัดพระเหลาเทพนิมิตเป็นพระอุปัชฌาย์พระอธิการอาลัยจันทสาโร วัดมิคาราเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระสมุบัณฑิตอัครปัญโยวัดพระเหลาเป็นพระอนุสาสนาจารย์ได้รับฉายาสิรินทโลซึ่งหมายถึงผู้มีความรุ่งโรจน์สง่างามเป็นสิริมงคลแก่ผู้พบเห็น เมื่ออุปสมบทแล้วได้ศึกษาพระปริยัติธรรมที่วัดปัจฉิมวันโดยมีพระมหาสำลีกิตติปัญโยเป็นพระพี่เลี้ยงเจ้าคณะอำเภอพนารูปปัจจุบันพอใกล้เข้าพรรษาท่านได้พาไปฝากเป็นศิษย์กับหลวงพ่อพระครูวิสาละเขมคุณปัจจุบันคือพระราชปริยัติยากร วัดพิษโสภาราม อยู่ที่ เขมราชอุบลราชธานี ระหว่างนั้นท่านก็ได้ศึกษาพระปริยัติธรรม ปฏิบัติสมถะและวิปัสสนากรรมฐานอยู่เป็นนิจนะครับ และสามารถศึกษาจนสอบนักธรรมชั้นตรีโทเอกได้ตามลำดับ ในปีพ.ศ. 2547 ท่านได้เข้าถึงวิชาการแยกธาตุวิชาธรรมธาตุอย่างชัดเจนและได้นำเอาหลักในการปฏิบัติมาสอนศิษย์จนถึงปัจจุบัน หลวงพ่อรุ่งท่านเป็นพระผู้เคร่งครัดในพระธรรมวินัย อุปนิสัยรักความสงบ ชอบศึกษาและปฏิบัติกรรมฐาน พระไตรปิฎกรวมทั้งไสยเวทต่างๆ โดยตั้งปณิธานที่จะเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตลอดจนถึงการสอนสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานให้แก่ลูกศิษย์ลูกหาเพื่อเป็นหลักการดำรงชีวิต ให้ศิษย์มีความเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรม ปีพ.ศ. 2538 สอบได้นักธรรมชั้นตรีสำนักเรียนคณะ จังหวัดอำนาจเจริญ เป็นครูสอนพระปริยัติธรรมพระภิกษุสามเณรปีพ.ศ. 2539 สอบได้นักธรรมชั้นโทสำนักเรียนคณะจังหวัดอำนาจเจริญ ปีพ.ศ. 2541 สอบได้นักธรรมชั้นเอกสำนักเรียนคณะจังหวัดอำนาจเจริญ ปีพ.ศ. 2541 ผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรพระวิปัสสนาจารย์กรรมฐาน วัดสุวรรณประสิทธิ์ เขตบึงกุ่ม บางกะปิ เป็นพระวิปัสสนาจารย์ ปีพ.ศ. 2545 ได้รับแต่งตั้งเป็นรองเจ้าวาดวัดเขมาราม ปีพ.ศ. 2545 ได้รับการแต่งตั้งเป็นเลขารองเจ้าคณะอำเภอ พ.ศ. 2549 ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าวาดวัดเขมาราม ปีพ.ศ. 2551 เป็นพระวิปัสสนาจารย์จังหวัดอำนาจเจริญ ตามโครงการพระวิปัสสนา นะฮะ พระวิปัสสนาจารย์คณะสงฆ์ภาค 10 รุ่นที่ 1 พ.ศ. 2551 หลวงพ่อรุ่งท่านได้รับการถ่ายทอดวิชาความรู้และพุทธาคมจากครูบาอาจารย์หลายท่าน ในสายกรรมฐาน สายเมตตา สายแคล้วคลาดที่มีชื่อเสียงอาทิ หลวงพ่อบุญเรือนนะหลวงพ่อบุญเรืองสารโท วัดพิษโสภาราม พระครูประกาศเขมคุณวัดสุวรรณประสิทธิ์ พระครูภาวนากิจจาธรวัดบ้านเก่าบ่อ พระครูภาวนาธรรมวิสุทธิ์หรือหลวงพ่อสมพรวัดสุทธิวนารามหลวงปู่เกี้ยงวัดโนนเกตศรีสะเกษหลวงปู่คำบุวัดกุดชมพูอุบลราชธานีหลวงปู่เก่งวัดกิติราชเจริญศรีอุบลราชธานีหลวงปู่เขียนสำนักสงฆ์ป่าช้าบ้านพลสิมอยู่ที่อุบลราชธานีหลวงปู่ผาวัดเดือยไก่อยู่ที่อุบลราชธานีหลวงปู่องวัดสิงหานอยู่ที่อุบลราชธานีหลวงปู่จันหอมนะวัดบุ้งขี้เหล็กอยู่ที่อุบลราชธานีครูบาอสำนักสงฆ์พระธาตุดอยจอม วะ นะอยู่ที่เชียงใหม่นะพระประหลัดสมพร สำนักสงฆ์ป่าธรรมยานมุนีอยู่ที่นครปฐมหลวงปู่เร็ววัดหนองโนอยู่ที่อุบลหลวงพ่อบุญอุ้มวัดกลางบ้านน้ำปลีกอยู่ที่อำนาจเจริญพระอาจารย์กันหาวัดนาเรียงถ้ำคิ้วอยู่ที่นครพนม แล้วก็หลวงพ่อบุญอุ้มวัดป่าโนนแพงอยู่ที่นครพนม หลวงพ่อสายทองวัดดอนเกลือ นะ แล้วก็หลวงปู่ลุน หลวงปู่คำปั่น นะอยู่ที่101นะครับในด้านวัตถุมงคลท่านได้เริ่มสร้างเครื่องรางของขลังเป็นตะกรุดขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อตอนอายุ 40 ปีโดยได้นำวิชาความรู้ต่างๆที่ได้ศึกษาเล่าเรียนมาโดยเริ่มเขียนอักขระยันต์ลงผงอิทธิเจและผงยันต์ต่างๆรวมทั้งหามวลสารเช่นผงเกสรดอกไม้บูชาพระดอกไม้บูชาครูอาจารย์ผงธูปผงพระเครื่องหักๆต่างๆผงว่านนำมาผสมทำวัตถุมงคลและทำพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกมวลสารเป็นปฐมฤกษ์ก่อนปั๊มพระและเมื่อสร้างเป็นองค์พระเครื่องเรียบร้อยแล้วก็นำมาปลุกเสกไตรมาสอีก3 เดือน วัตถุมงคลของหลวงพ่อรุ่งมีหลากหลายรูปแบบนะครับอาทิพระสมเด็จพระกริ่งล็อกเก็ตเหรียญตะกรุดห้าธาตุตะกรุดโทนเป็นต้น ทั้งนี้เนี่ยก็เพื่อหาทุนสร้าง และพัฒนาวัดเขมารามให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป ซึ่งวัดเขมารามสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2424 เป็นวัดเก่าแก่มีวัตถุมงคลเป็นหลักฐานหลายอย่างเช่นพระสมัย ธราวดี มีภูมิเจ้าที่แรงจึงเป็นเหตุให้พระสงฆ์อยู่ยากลำบาก ต่อมาได้ขอเสนอเป็นวัดที่ถูกต้องได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม พ.ศ. 2543 มีเนื้อที่ประมาณ 8 ไร่ฮะ หลวงพ่อรุ่งปัจจุบันเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับนี่ฮะหลวงพ่อ รุ่งนะครับหลวงพ่อรุ่ง ชื่อดีนามมงคลนะครับวัตถุมงคลก็ น่าสนใจทีเดียวนะครับนี่ฮะหลวงพ่อรุ่ง มีแฟนรายการหลายท่านอยากให้ผมนำเรื่องราวของเกจิดังๆในต่างจังหวัดมาพูดถึงนะผมก็นำเอาเรื่องราวของหลวงพ่อรุ่งนะครับมาพูดถึงนะครับท่านจะได้ติดตามเรื่องราวกันได้นะครับหลวงพ่อรุ่งฮะ นะฮะหลวงพ่อรุ่งนี่ฮะองค์นี้ครับ นี่คือพระนะพระขุนแผนนะครับที่หลวงพ่อรุ่ง นะท่านได้ อธิษฐานจิตปลุกเสกและเปิดให้สั่งจองอยู่ในขณะนี้นะครับใครที่สนใจก็สั่งจองกันได้นะฮะ สั่งจองกันได้นี่คือรายการนะที่เปิดให้สั่งจองนะครับหลวงพ่อรุ่งนะวัดเขมารามอยู่ที่อำนาจเจริญนะฮะอำนาจเจริญ